สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ ขณะนี้เราพาท่านมายังถนน สายจามเทวีถนนสายเก่าที่ทะลุมาถึงใจกลางของเขตเทศบาลตำบลห้างฉัตรนั่นก็คือตลาดห้างฉัตรครับ ขณะนี้ถ้าสังเกตเห็นแล้วเรามาอยู่ ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้างฉัตรหลังเก่า หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลห้างฉัตรแล้วก็หน้า อยู่ข้างๆกับสำนักงานที่ดิน จังหวัดลำปางสาขาห้างฉัตรครับ และที่สำคัญวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปาง โดยจันสงมิ่งเชื้อครับได้มา อุดหนุนร้าน Slow Bar Coffee นะครับซึ่งร้านนี้ก็ เป็น ร้านที่มาอยู่ริมถนนหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลห้างฉัตรครับ ซึ่งอีกสักครู่ในรายละเอียดเราจะได้คุยกับ คุณแม่ค้าน้องเป็นสุภาพสตรีที่ มีความคิดแปลกใหม่ที่อยากจะเอา ลักษณะการชงกาแฟที่มีความไม่เหมือนกับที่อื่นมีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับ ครับอีกสักครู่เราจะมาคุยกับน้องเขาสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับกาแฟของน้องที่มาอยู่ตรงข้างถนนนี่เมื่อสักครู่อาจารย์สงมิ่งเชื้อได้คุยก็เรียกชื่อไม่ค่อยเป็นชื่อกาแฟอะไรนะครับ
เป็นกาแฟหม้อต้มโมกาพอตค่ะ
หม้อต้มโมก้าพอต
ค่ะ
ครับเป็นไงครับลักษณะของมันเป็นยังไงครับคุณลักษณะพิเศษเป็นไงบ้างครับ อ๋อตอนนี้น้องเขาเอากาแฟดำให้อาจารย์สงครับโมก้าพอตนี่ ลักษณะ กลไกในการต้มน้ำให้ร้อนนี่เครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่ยังไงครับน้อง
อันนี้หม้อใช่ไหมคะ
อันนี้ตัวหม้อมันซื้อมาเท่าไหร่ครับราคา
อ๋ออันนี้แก๊สประมาณ400ค่ะ
ตัวแก๊สประมาณ400 บาทแล้วก็ไอตัวกระป๋องสีเขียวๆนี่คือตัวแก๊สที่จะเอาไปเติมเข้าปล่อยแก๊สเข้าไปเกิดเปลวเพลิงที่ถังแก๊ส
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับไอตัวสีเขียว
30แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ
แล้วแต่ยี่ห้อราคากลางๆสักเท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณ40ค่ะ
40 บาทพร้อมแก๊สนี่นะ
ค่ะในกระป๋องค่ะ
อ๋อเป็นแก๊สกระป๋องอ๋อรายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงมิ่งเชื้อ ได้มาพบ นวัตกรรมตัวใหม่หรือเป็น unseen ในการที่ มี การขายกาแฟโดยใช้เตาแก๊ส ขนาดเล็กๆเป็นปิกนิกขนาดเล็กๆครับซึ่งผมเพิ่งเคยเห็นครับน้องแล้วก็การขายค้าขายตรงนี้ในตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลตำบลห้างฉัตรนี่ พอขายได้ไหมครับ
ไค่ะ
อ๋อขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ประมาณ 7 โมงถึง 4 โมงค่ะ
อ๋อ7 โมงเช้าถึง4 โมง
ค่ะ
ตอนนี้มีลูกค้าประจำหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
อ๋อวันนี้อาจารย์สงมิ่งเชื้อเจ้าของรายการโฟกัสที่ลำปางก็จะได้มาเป็นลูกค้าประจำของน้องชื่อร้านอะไรนะครับขออีกทีนะครับน้อง
67 Slow Bar Coffee ค่ะ
67 Slow Bar Coffee ซึ่งเป็น อัตลักษณ์ของน้องเองซึ่งตั้งชื่อเองเลยมีความหมายยังไงบ้างเพิ่มเติมตรงนี้ได้ไหม67มาจากไหนยังไงฮะ
ค่ะ เป็น เลขที่ชอบค่ะ
ฮะเป็นเลขที่ชอบ67 อ๋อครับ
ค่ะ เลข ค่ะ
แล้วก็ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักนิดได้ไหมครับน้อง
ค่ะ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเวียค่ะ
ชื่อเบียร์
ค่ะ
อ๋อชื่อเบียร์แต่มาขายกาแฟครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับขอบคุณน้องเบียร์ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจด้วยตัวเองคือ67 Slow Bar Coffee
ค่ะ
ถนนสาย ลำปางห้างฉัตรสายเก่าเลย สำนักงานเทศบาลตำบลห้างฉัตรมาเพียงนิดเดียวก็สามารถสังเกตเห็นว่าเป็น เต็นท์ สีน้ำเงินครับ น้องเบียร์นี่ท่านไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่นักครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นสุภาพสตรีที่มีความขยันขันแข็งสามารถที่จะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้โดยมาขายกาแฟช่วยเหลือตัวเองครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางของจันทร์ส่งมิเชื้อขอบคุณน้องเบียร์มากครับสวัสดีครับน้องเบียร์ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ